เดี๋ยวผมจะได้คุณคุณกันที่หลังไว้จบเรื่องนี้กันเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเหรอ
เข้ามาที่บ้านเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจไปบ้าน ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวพาทางคุณแม่เนี่ยทางอ่า
น้องนะครับไปตรวจที่โรงพยาบาลสวรรค์โลกนะครับตรวจภายในเกี่ยวกับร่องรอยนะครับ แล้วก็ก็รับตลอดเวลาครับ
อ๋อ งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้เบอร์ท่านผู้กำกับฝากไว้ด้วยได้ไหมครับ
ดูของผู้พิการอะไรเงี้ยอ่ามี
อาสาสมัครอพมนะคะ ยังไงก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้มาช่วยดู
เดี๋ยวผมเย็นทางผมจะลงมาทางกัน
ค่ะค่ะ
เออเยี่ยมเลยเนี่ยครบหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านการโฆษณา
มีอะไรให้ผมพอช่วยได้เรื่องนี้ยินดีนะนี่ผมเรื่องเด็กผู้พิการเลยผม ความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆ เนี่ยก็เราก็ประสานหลาย ๆ ด้านมาช่วยกันก็ต้องขอบคุณ ช่วยยกช่วยยก
กลางวันนั่งตรงนี้ค่ะ
ประมาณเรามานั่งข้างนอก
อ๋อกลางวันนั่งข้างนอก
จะเข้าหรือว่าจะนั่งไว้ก่อน
ขึ้นนี่ค่ะอันนั้นน้องชายไม่อยู่ค่ะ
โอ้นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเป็นคนทำงานทำทำงาน
และปกติไอ้คนที่ทำเนี่ยมันมาที่นี่บ่อย
เขาจะกินเหล้าจากนู้นไปทั่วแล้วแต่
เกิดเหตุได้ได้นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันไหมครับ
วันเกิดเหตุเขาเขากินเหล้าอยู่ท้ายรถค่ะ กินเหล้าอยู่ท้ายรถประมาณทุ่มนึงแฟนก็เข้าไปนั่งดูมวยแหละแต่เขาก็ไม่ยอมกลับเขาก็เขาแค่
แสดงว่าคุ้นเคยกันไหมครับ
คุ้นเคยค่ะคนรู้จักกัน
กินเหล้าด้วยกันบ่อย
ค่ะกินเหล้าด้วยกันบ่อย มาหาแฟนบ่อย
ความไม่ปลอดภัยอยู่ห้องน้ำใครเข้าใครออกถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องแบบไม่มีใครอยู่หรือไปนู่นนี่นั่น แล้วเขาฉี่อะไรก็ไม่บอกฉี่ก็คือฉี่เลย เราต้องคอยทำความสะอาด
ตอนกลางวันแล้วก็หาส่งเสริมอาชีพส่งเสริมอาชีพแต่น้องเอ่อแม่ทำมาได้ดีมากแล้วเขามาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะแม่ดูแลนะครับเนี่ยพี่พูดถูกเลยเนี่ยเขาผ่านเคสเด็กผ่านเคสมาเยอะ
เราต้องดูแล
ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนอีกรอบครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าอะไรอ่ะ